ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ มาเก็บภาพ โพเกาะหินครับที่ เคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบมิยอครับ ที่ได้ทำการก่อหินไว้ ตอนนี้ก็เริ่ม แตกยอดแล้วครับ แตกยอดอ่อนกำลังงามเลยครับ เวลาสร้างบอนไซด้วยไม้โพนี่ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็ต้องมีความรู้สึกเหมือนกันครับ รู้สึกสบายใจครับมีความสุข เพราะว่า ไม่ต้องกังวลเลยครับ เรื่องที่ว่า จะมีปัญหาอะไรเพราะเขา ผมว่าน่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ รอดแน่นอนนะต้นโพ คือเขาเขา ปลูกง่ายมากครับ เป็นไม้ที่ว่า เจริญเติบโตได้ง่ายครับเลี้ยงง่าย แต่เขามีเสน่ห์ ตอนนี้ก็แตกกิ่งมาเยอะเลยแตกยอดมาเยอะเลย สามารถเลือกเล่นได้เลยครับ ก็ โดยที่ผมสร้างไว้ก็จะเป็น ไม้ตกกระถางครับ โครงสร้างที่ทำไว้แต่ก็ต้องดู ต่อไปครับว่ามันจะยังไงเพราะตอนนี้เราก็ ดีไซน์เบื้องต้นไว้ แต่ตอนนี้ผมจะไม่ยุ่งไม่ยุ่งกับเขาเลยกิ่งยอดพวกนี้ คือจะปล่อยให้เขาโตให้ฟูเต็มที่เลย คือให้เขาสังเคราะห์แสงเขาเลี้ยง เลี้ยงลำต้นเลี้ยงรากของเขาได้เต็มที่ครับเพราะตอนนี้ต้องการรากนะ รากที่เราสร้างไว้ที่ก่อหินไว้ การรากให้เขา เจริญเติบโตได้ดี พออีกสักระยะหนึ่งครับเราก็จะมา รื้อดินดูรากกันแล้วก็จะ ปล่อยให้รากเขาโดนอากาศ ที่เราก่อหินไว้ รากเขาก็จะได้โต แต่ในช่วงเวลาเนี่ยเราต้องปล่อยครับ ปล่อยเขาโตเต็มที่เลย อย่างกิ่งพวกนี้ยอดพวกนี้ต้องปล่อยเต็มที่เลยครับ ปล่อยเขาเจริญนะ สร้างต้นสร้างรากเขาได้เต็มที่ให้เขาได้สังเคราะห์แสง ปล่อยให้ฟูให้งามไปเลย ครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจกัน สำหรับโพก่อหินครับ ขอบคุณครับ